ห่วย ได้อย่างไรมื้อเนี่ย
ลาบเป็ดนั่นแหล้ว
โอ้เมนูสุดยอดตัวเนี่ยมื้อเนี่ย
ลาบเป็ดใส่สงกรานต์บ่ตะก้อง
เออ
แต่ว่าผู้ใดก็ดังไฟ
เพิ่นโอ้คอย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 ดัง
บ่โอ้ยเผื่อเว้าความจริงแล้วดิมึงน่ะเพิ่นดังไว้แต่ว่าตะก้องเป็นผู้จัดสรรมารวม
<laughs>
แมน
ทั้งเป็ด
แมน
อ่ะลวกก่อนครับโอ้ล้นก่อนอืมล้นให้อีหยังก็เซ็กให้คนบัวมันออก
ให้คนมันออกแม่น
แมนมันบ่บ่ค่อยร้อน
อ่าเพราะว่าเพิ่นเพิ่น อืมเพิ่นลกมาเป็นนั่นพอสังเขปพุ่นนะ
เออบ่ค่อยคิวซี
<laughs> ก็เลยสิมาล้นล้นนี่ก่อน
ไม่เด้อไอ้ไม่เด้อไม่เด้อ
บ่เป็นหยังเอาแปะ
บ่ใหม่บ่ใหม่
หนังมันจีสอดหนังมันจีสอด
ใหม่พุ่นละ
น้องมาบอกกันหนังมันจีสอดล้นโดนนะ
อู้มันบ่พอกินแล้วบ่เอามีดมา
มาล่ะ
บ่ ไอ้ มื้อนี้สิบสามเมษายนเนาะ
แม่น
แมน
วันสงกรานต์เลยสิมาลาบเป็ดให้พี่น้องเบิ่งมื้อน่ะเห็นนั่นเขาเจ้าเห็นพี่น้อง เอฟ ซี ขอกันเข้ามาหลายซิกเลยว่าอู้ไอ้มื้อนี้จัดลาบเป็ดให้
แม่น
เอฟ ซี เฮาเบิ่งซะเป็นหยังว่าซั่นเฮ้ยจัดให้มาเบิ่งดูซิก เหลียงคักแล้วน่ะคุณบ่ลวกมันสิเหลียงสิพงจังซี่
บ่แม่นลวกไอ้
อ้วน อิหยังก็
ล้นล้น
ล้น
ล้นล้นว่าลวกไปหลายดอกแล้วบอกนึงเนาะ
เออ
ฮะ มอบหน้าที่นี่ให้ซิกคือเก่าล่ะครับ
คอยแล้วบ่บ่มข่อยดอกกูเลยกันเลย
เอาทั้งข้างใส่พร้อม
เอาบ่ผ่านหลายติ
แม่นโอ้ยจะฟังเฮ็ดจังได๋
ไอ้กับตากล้องเฮ็ดบ่ผ่านหลาย
แม่น
ซิกเลยต้องได้ลงมืออีกคือเก่า
อืม
เอา
โมโมมือเก่า
ล้น ล้นให้ขนมันออกก่อนครับอู้แต่ว่าซิกก็ยังเป็นซิกคือเก่าเนาะครูบา
แม่น
อู
ซีคน้บ่ไปใส่มันก็อยู่นี่แหละ
บ่ เอา ล้นก่อนครับบัน
ตัดเล็บออกเบิดเล็บก็ว่าเข้าวะ
เออ ยังซิกคือเก่า
เออ
โอ้แต่ว่าเสือคืองามแท้เหรอ
โอ้แบบเคียงๆแมน
เออเสือเคียงเป็นเคียงข้างหลังหงายหลังมาเบิ่งก่อนนะ
ซิกเป็นซิก
เอาไงหลังกันน้อง
ซิกเป็นซิก
ไงล่ะ
โอ้จังเป็นจังเสือกับงำอ่ะผู้ใดอยากได้แบบนี้เดี๋ยวสิ้นเดือนจะมีรอบสามอยู่ครับ อืม มันก็เป็นตะเมื่อยแล้วนะ
มันฮ้อนน่ะ
บ่ อ่ะ หลังจาก ล้นมาเรียบร้อยบ่ครูบา
แม่น
อันนี้สิไอเอาหนังออกก่อน เพื่อสิเอาหนังไปเจียว
อืม แม่นเจียวแล้วก็ลาบ
เออเอาไปเจียว
ตัวซิกนี่เปลี่ยนเบิดน้อยอยู่บ่
เปลี่ยนเบิดเด้อของแท้เด้อ
ของนี่ไอเดียเปลี่ยนเบิดเลย
ของแท้ของแท้เออ
โอ้
นี่แหละซิกเป็นซิกคอครัวประจำแบบเข่งๆก็ต้องซิกแน่นอน
บ่เคยผ่านเลย แม่น ถ้าบ่
เออ
ถ้าบ่มีซิกนี่บ่ได้กินเลยกันเลย
บ่ได้กินแล้ว ก็ได้อันกิน
ต้มมาม่าซุ้มกันเหรอ
เออต้มมะม่าเนี่ย
เออ
ขนาดต้มมะม่ายังบ่ฮู้อยู่ว่าต้องใส่อันนี่บ่ต้องใส่ผงบ่นะ
แต่จังหวะนี่เดี๋ยว
อืม เอาโอ้ ซิกก็เพราะซิกเนาะครูบา
เออมันเป็น
บ่
บ่ดีไปใส่สิกะ
อืม อืม แล้วแต่กล้องซิกบ่มื้อนะ
พริก
ปากอะ
บ่เล็บเล็บ
บ่ แล้วปากได้ใส่ฟิลเตอร์บ่ถามอีหลีบ่ได้ใส่เป็นซิกคือกัน
บ่ได้ใส่มันเป็นพริกมันเป็นพริกมันเป็นพริกอยู่แล้ว
อ๋อ อืม
จับไปดูแต่กล้อง
สิลอกหนังไปเจียว เจียวให้มันกรอบเนาะให้มันกรอบให้มันหอม
นั่นล่ะ แม่น บ่ต้องปาดบ่ต้องปาดจับไป
อืม อ่า
มีดที่บาดมือกันดิมีดที่บาดมือกัน
อืม อย่าอย่าอย่าอันนี้นะอย่าอย่านี่พร้อมกันติ
จับลายกันนะ เออ
อ่ะ
ครับ
อ่ะหลังจากลอกหนังออกมาแล้วก็สิเอามาเจียวก่อนบ่
แม่น
อ่า อืม
เกี่ยวหนังก่อนเดี๋ยว
ไป ไป อู้เจียวหนังหอมๆกินตากแดดร้อนๆที่บัด
เออ แม่น
<laughs> จักองศามื้อเนี่ยให้จักองศา
โอ้มันสี่สิบพุ่นบ่
ได้ดีเนาะ
อืม
สี่สิบได้อยู่มื้อเนี่ย เดี๋ยว
มึงเด้อบัดอยู่หัวแตกใช่ไหม
เอามาใส่อีกเนี่ยใส่ซองใบอันบ่เดิน
เดี๋ยว
อ่ะอันนี้ตากล้อง
แมน
ตากล้องเราซอยหอมไว้ถ่า
บอยฟักลาบแล้วฟักนี่บ่เด้อ
บ่ นี่ก็แม่นบ่
เออ
ตากล้องบ่ได้ฟักไว้นะ
ค่อยละ
ห่วยมาสร้างว่าเถอะ เอาซอยกันเฮ็ดซอยกันทำ เพื่อพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ
แมน
พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งเออ
เบิ่งยาวๆเลยเบิ่งริ้วๆไปเลย
เบิ่งยาวๆบรรยากาศบ้านเฮา
โอ้เกี่ยวหนังหอมเลยว่ะ
อืม อู้มันเป็นอะไรเนาะกูบ่า
แม่น นี่ก็มันเป็ดเนี่ย
อืม
ต้องห้องเกี่ยวมันอืมเกี่ยวกรอบๆจังหน่อย
หอมแล้วเนาะออกหอมเนี่ย เออ โอ้แต่ว่าตัดผมไม่นี่รู้สึกว่ารอคักเว้ยกูบ่า
โอ้รอจะโดดแล้วเจ้าบ่เห็นซื่อ
หาก็ฮู้นี่ล่ะเตี้ย
แม่น
จะบอกหาเจ้ารอน่ะ
บ่รอมันเหรอ
รอปุ่นรอเสา
รอเสารอเสาเออ
รอหยังรอเสา <laughs> ซ้ำซ้องได้เห็นวงการนี้
แม่นโอ้ยประสบการณ์สิบปีแล้วแต่ปห้าน่ะ
อ่า อืม เอาละน้องเอาละ บ่พอเถอะบ่น่ะ
ยังต้องมันมันสิกรอบมันโอ้ย
อันกรอบพุ่นละติ อืม อันนี้เป็นหม้อต้มเนาะ
แมนต้ม
ต้มน้ำสดโกโกกเลยติ
ต้มไว้ โกกๆเลย
มีบ่สมุนไพรนะ
มาแน่มึง
<laughs> เอา
เตรียมไว้แล้ว
กระดูก
ซีกเตรียมไว้แล้ว
อืมโอ
ต้มไปเปื่อยอี้กทายอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งมันเปื่อย
ยหอม แต่กล้องคือเว้าไปจังซั่นน้อง
อีดีอีดีอีดี
อ่ะอันนี้ก็ต้มมาโดนเติบแล้วนะครับประมาณสามสิบนาทีเนี่ยโอ้อีหยังเนี่ย
ไข่หลังไอ้
อืมเค็งเป็นเค็งเลยต้มส้มๆเนาะ
ไข่หลังเขาเอิ้น แมน
อ่ะ เรียบร้อยบ่ครูบาบัดนะ
แม่นเอาไปใส่ลาบนะ
กรอบแล้วมันบ่เนาะ
แม่นว่าแต่อย่ากินเด้อ
เป็นเนาะ
สิว่ากันลักกินเบิดเด้อ
นี่เบิดอ่ะ
เออสิบ่ได้ใส่ลาบเด้อ
พริกอ่ะ
เออ
พริกได้เจอเลย
อืมกรุบกรุบปุ่นนี่น่ะเนาะ
นี่แหละหนังเป็ด แม่น
เอา อื
เอาหนังมา
ม
อูเนื้อ เขาก็ตับใส่น้ำมันไว้
บ่น้ำมันออกบ่เนื้อน่ะ
เอาออกโยออกนี่
เออต้องเอาออกจักหน่อยตัว แต่ว่าแต่กล้องสิจุตับดิบัดน่ะ
โอ้ได้ตัว
เอาแม่น
โอ้ยยาดิปากเวอร์กว่าเก่าดิ อ่ะตักน้ำมันออกอีกจักหน่อย อ่ะอันนี้เป็นเนื้อเป็ดบัดนะ
โอ้
โอ้ เอาเป็นยังไง
กูไม่ค่อยหรอก
กระบอกอยู่กระบอกอยู่ ตะซิกตั้งเฮ็ดบ่
โอเค แม่น
เห็นพากันหุ่มคักอ่ะ
เออจะสิพากันหุ่มบ่อีกเลย
เอา โอ้เฮ็ดคือเป็นเอาซิกเนาะ
โอ้เต็มทุกอย่างจริงเลย
อืมเป็นสุอย่าง
กูเป็นแต่แนวเดียวละ
บ่ จักว่าไหนแม่นบ่แม่นติ
เออ
เข้าเข้าผิดจักเยียบ่คุบ่
บ่ข่อยเว้าเรื่องอันนี้
บ่บ่ก็เว้าเรื่องข้าวซอยข้าวหยังนี่ล่ะบ่
บ่ เว้าเรื่องอะไร เฮ็ดอันนั้น
อืม บ่เป็นหยังไงบ่ฟังดอกกันโดนปานนั้น
เห็ดนาเห็ดนา
เออเฮ็ดนาบ่
อืม
เฮ็ดนาก็จากแด้อยู่ที่ช่ำ
ซ้ำช่องเออก็มื้อนั้นผัดยังก็
เออ
ผัดชา
ผัดชา
อ่ะ
ผัดชา
อืม
โอ้จะเสียอะไรวะไอ้
อ่ะคือขัวให้สุกกับนี่เล่นบ่
แม่นขวาสุกเลย
แมนแล้วก็เป็นลาบได้ไหม
บางคนเขาเจ้าอ่าบ่ขัวเขาเจ้าก็ไปลวกเนาะ
แม่น
เอออันนี้เขาเป็นขัวคล้ายๆกับอ่าผัดเนาะ
แม่นหกขวา
แซ่บปานใด
ขัวเดี๋ยวมันสิมัน
โอ้ย นี่ดิ
โอ้แต่กล้องซิมแล้วดิกำนึงแล้วดิโอ้ยสิกห่วงบัดนะ
เออเนาะยังมีหน่อย เขาเจ้าว่าผู้ใดกินหนังเป็ดอะไรสิลาบนี่จะเก็บท้องเด้เขาจะพา
อ๋อ บ่
โอ
ได้กินลาบเป็ดน้ำมู
้ โอ้บอกเลย
บ่เป็นหยัง อ่า
ว่า
เอาสุกเรียบร้อยบัด ลองดู
ยกขึ้นได้ยังเงี้ยเต้นน่ะ
โอเค
โอ้เออคนลงบัตรอ่ะ
เอา แต่กล้องให้ซิกเลยดิบัด
มันนึงก็ลากกินหนังเป็ดไปดอกนึง
อืมวันนี้มาให้ซิกอีก
เออ
อ่ะ
ไปซอยบักนาว น้ำอยู่กับตารถ
ให้พี่น้องเบิ่งแบบเลี้ยวๆเบิ่งแบบยาวๆครับมือนะ อืม ต่อไปจะเป็นการค้นบ่บัดนะ
แม่น
แต่ว่าต้มปรุงไว้แล้วบ่ต้ม
ปรุงบ่ยังบ่ได้ปรุง
ตะกล้อง ตะกล้องไปปรุงต้มแน่น้อง
เอา
โอ้เดี๋ยวจะไปปรุงเองดอก
เป็นไง
นะ
มันสิแซ่บ
นาทีที่
บ่ได้ติเอ้าคือบ่อันนี้เนี่ย บ่ใส่ต้มเนี่ยไตไหม
โอ้ลืมไต่บ่เนี่ยสิซอยใส่ลาบว่าซั่น
เอาไปใส่ต้มรส
เอาไปใส่ต้มก็เราจะมาซอยใส่เนาะ
อืม เอาโยนเบิ่งนกเข่าบ่น้อง
โอ้ยบ่ได้กินได้นี่บ่ได้กิน
สิหลุยดี
นี่บ่ได้กินผมบอกอยู่
โอ้ยก็ระดับซิกซะอย่างเนาะ
โอ้ยรู้คุ้ม
เอ้าบักนาวเป็นจังซี่บัดเนี่ย
อันนี้เราบางน้ำต้นแจ้งเกิด
บ่นี่บ่ที่มาคำว่าซิกก็ย้อนบักนาวต้นนี่บ่
เออ แม่น
ผู้ใดไปหาตะกล้อง
คอย
บ่
โอ้ยอย่าเว้าน้องขี่รถไก่ไปบางนึงอันนึง
บ่ อ้าว
นี่มันคือหลายไป
หืม
ก็ไปจะใส่ไร
ใส่พริกเข้าไปจักหน่อยครับใส่หลายบ่ได้
น้ำผสมตัวนี้
เป็นบักนาวคล้ายๆกับบักนาวไอ้ มันมันบ่สมบูรณ์นะ
มันบ่พอน้ำ
อืมมันบ่พอน้ำมันเลยออกมาซั่นนะ
ตะกี้มันใหญ่นี่เนาะ
เข้าบดครับใส่พริกลงไปแล้วก็เข้าบดเออ
บอกไป คือวิจัยอ่ะ
น้ำปลาบ่
แม่น
นี่เปรียบเป็นน้ำเค็มครับ ใส่หยังอีก
ผมก็เบิ่ง
หอมอยู่ใส่ตะกล้องเอาไว้ใส่
เดี๋ยว
นี่ เอาพริก
เดี๋ยวจะพอใจนะ
อิหยังเนี่ย ใส่แล้วบ่เนี่ย
ยังยังไม่ได้ใส่ปากกา
อ่ะ
ถามไปตัวต้มมาที่ต้ม
อันนี้เอาไปใส่ต้มซะนะน้อง
นี่
ไม่อิหยังเดี๋ยวนะ
เป่าเนี่ย บ่พอ
เอาเอาเข้าบดเสริมลงไปครับ
อีกนิดนึง
อันนี้อยากใส่หลายเนี่ยอ้ายนะ
ดมเบิ่งก็รู้นะ
อืมเพราะเพราะเพราะกินจางบ่ได้
แซ่บหรือบ่แซ่บ
แต่เมื่อยได้
ฮะ
เจ้าก็แต่เมื่อย
พักก่อน
อ่ะปรุงต้มครับบาดนะ
โอ้โห
ผู้ใดปรุง <laughs> ผู้ใดปรุงก็บ่ถูกใจซิกจักคนบ่ซิก
เหนือ
ยื้อตากล้องก็ยื้อใส่หลายเที่ยแล้วสิปรุงอ่ะ
บ่บ่ให้ปรุง
เอา ป่าลงไป ขามเปียก
เนี่ย
บีบักขามเปียกห้ามไว้แม่ห้ามไว้แม่ที่ไปไกลกว่านี้มันผิดขี้
หลัง
บ่ อืม ขามเปียกลงไปครับอู้ วันสองชั่วโมงคือยังตากล้องว่าอีหลีปะ
นี่เหรอ
เพราะว่าเฮ็ดแล้วแล้วก็ลืมเขาบัดนี้ได้กลับไปเอาเขามาอีก เอา
โอ้
หอมเนาะ
ขาม
อืม
โอ้ยหาที
หอมดีวะ
อ่ะบักนาวก็ได้เปลี่ยนมาใหม่บ่
อืม
มันบ่เข้าสเปคหลาย
เออบ่มี
บักนาวคลิปแจ้งเกิดอ่ะ
แม่น
บ่เข้าสเปคแฮง
อันนี้เกิดจากมีน้ำบ่มี
เอา
หมาแน่เนาะบักนาวยำเนี่ย
อืมงั้นธรรมดาละมันเป็นไอ้
น้ำแดง
ยามแลง
ใส่หอมว่ามันหอมปีมัน
อืม อืม
ไอ้ต้มมา
อ่ะ นาวใส่ครับ
มีบ่เนาะน้ำ
อืมเอา
เออพอได้แก้อยู่อันนี้
เอา ให้เบิ่งยาวๆเลยเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่น
หลังจาก หยุดหยุดอ่าจักมื้อเหรอ
อืม ห่วย
หยุดประมาณห้ามื้อเนาะ
สี่มื้อห้ามื้อนี่ล่ะ
อ่าเลยได้มาเฮ็ดคลิปยาวๆให้พี่น้องได้เบิ่งครับ
อืม
มื้อนี้บรรยากาศก็อยู่ในสำนักงานเนาะ
แม่น
อืม
พอบ่
เอาที่น้องสบายใจแล้วไป อ่ะคนมันก็นะ
ไป
บ่ได้ว่าเจ้า
น้ำปลาใส่อีกต้มนะ
จะเลยอีหลีเจ้าพี่
หอมบ่บัด
แม่นของเธอได้
ใส่เบิดเนี่ย
แม่น
เอา
ปลาใช่ยังไง
ใส่ใส่หอมเข้าไปแล้วทรงคือเลยเนาะ
แม่นต้องคือลาบเป็ดเหรอ
อืม อืมเอาก็เฮ็ดลาบเป็ดเนาะ อืมจังเป็นจังวะ อืม
เนี่ย เรียบร้อย
หรือสมุนไพรเนาะพี่
อ่ะตักเลยผู้บ่าว
ได้บ่
เออ อืมเปิด อืม ละคองเท่ อ๋อแบบพุ้นๆไปเลย จงไว้ตะกล้องแน่เหรอ อ๋อ ลาบเป็ดแบบเค็งๆนี่ก็เป็นต้มไปเปื่อยครับต้มไปโดนๆอืม บ่บ่เน้นดอกเฮ้อนะเอาน้ำแน่ละ
นี่น้ำที่สดดิ
อืม โอ้ย อ่ะ ลาบเป็ดธรรมดาแบบเก่งเก่งเป็นหยังค่อยว่าธรรมดา
ลาบเป็ดธรรมดา แบบเก่งเก่ง มันก็ลาบเป็ดธรรมดา
ก็ลาบเป็ดตามบ้านเฮานี่แหละเออให้พี่น้องมึงแบบบ้านๆแต่ว่าเขาคือเป็นจังซี่บัดน่ะ
บ้านๆเนาะเออ แม่น โอ้เขามันอันนี้เขามามันบ่ได้อยู่บ้านเด้
ฮะ อืม
ไปถุงมา
เอา ปั่นกันตัว
โอ้วางเอาถุงมาวางใช่
ข่อยได้ส่วนหนึ่งอ่ะ
ของตะกล้องพร้อมบ่
เออ
สามส่วนต้นเนาะ
เออ
อ่ะตะกล้องมาเบิ่งลาบเป็ดใกล้ๆดู อู้คักอีหลีดิมื้อน่ะ
แม่น
ใส่กับบรรยากาศจักองศา
สี่สิบได้เหรอข้อยว่า
อืมพูดดอกอู้ มันก็น่ะอย่าพูดพร่ำดิ
อืม
มักอันนี้แหละข่อย
พูดพร่ำทำเพลง
อืมต้มอ่ะต้มสมุนไพรพร้อมนี้เนาะ
อืม เออ
นะ
อืม
อืม น่ะของแท้ มาครับ อุดรธานีมื้อเนี่ย จักองศาสี่สิบเอ็ดได้บ่
ประมาณ นั้นครับ
อืม มันฮ้อนไปกว่านี้ก็บ่ได้ดังเลยที่ไฟ
อืม
ก็หมอข้างรถบ่
อืม
อืม ตบมือห่วยปะ
อืม
คักขนาดนี้ตะกล้อง
เออ สนามกกกเลย
ฮะตะกล้องยิบไปกับว่าเครื่องโตแล้วบ่
ประมาณนี้
เนี่ยอยู่
โอ้ตัวแซ่บอยู่เนาะ
อืม เก่งเหมือนเก่งวะ
ว่ากล้องเขาก็เป็นซี่หรอก
ต้องว่านี่ล่ะ
บ่หาปานใดนะฮะยังจะ
อืม มึงเนื้อน้ำท่วมสิท่วมลาบเด้อ เอาไปตรงกัน ซิกเป็นซิกวะ
ต้มให้อ้ายเปื่อยปะ
อืม โอ้ยเปื่อยบ่เปื่อยล่ะ
อืม
สองชั่วโมงเนี่ย ลาบเป็ด พี่น้องเพิ่นขอเข้ามา ว่ามันหลายอยู่เดิเนาะ
แม่น อืม
ลาบเป็ดให้เบิ่งแนวครับ มื้อนี้จัดให้ครับ แบบเค็งๆเลย ตอนท้ายอยู่นี่ประมาณเที่ยงตรงเนาะ
ประมาณ
นี่ฮ้อนคัก ฮ้อนแฮงที่แรกว่าสิไปนั่งกินพื้นพุ่นนี้แต่กล้องแพนไปเบิ่งพุ่นเนาะ ไปไปนั่งกินพื้นอยู่พุ่นครับ
บ่ไหว
ยัน
ฮ้อนแฮง
มับดิ
อืม ไม่อะนะ
เบาคนเลยขึ้นก้อนเป็ดเลย
อืม
คนจะไปแล้วก้อน อืม
เด้อ นี่แม่นผักหยังเนาะ
แม่ กวางตุ้ง
หึ
ผักกาดขาวไว้มั้งโอ้
อืม
เรื่องผักกาดยังวะ
ปลากวางตุ้งถึกแล้ว
เว้าพื้นการเฮ็ดการคั่วการหยังนี่เป็ดกับไก่นี่อันใด
ไก่ง่ายกว่า
ไก่ง่ายกว่าอยู่
อืม หนึ่งป่ะ
โอ้ยมันได้ตอนซิกไปแล้วบ่เนาะ
อืม อืม
อืม ให้พี่น้องเบิ่งยาวๆเลยเนาะตากล้องมื้อนะ
แม่น
ถ้าเป็น วันหยุดอยู่แล้ว
นะ
อืม
เมนูนี่เลย
อืม บ่เคยผิดหวัง
อืมลาบเป็ดบ่เคยผิดหวัง
อืม ไม่ถ้ามีใบบักมี่มาทอดอีกเนาะ
มา
ทอดใบบักมี่ทอดใบขี้หูดบ่ตากล้อง
แม่น
เข้ากันเลย ไม่คือสั่นในบุเหรอไอ้ดำมันยาวบ่
โอ้เบาขึ้นเบาขึ้น
ว่ามันเหงา
บ่ บ่มันเบาตัว
มันบ่นัด
อืม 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 โอ้แดดไหม
คุ้มค่ากับการรอคอย
โอ
แดดแห้ง้อีหลี
เปียงๆเลยเนาะ
อืม
อืม
อยากเย็นบ่อ้าย
ใส่กลางแดดเลยฮะ
เจ้าอยากเย็นบ่
เป็นยัง
ขี่มอไซค์เข้าไปในบ้านนี่บึดไปยัง
ต้องการมั้
เออ
<laughs> ก็พอพากันแบบเขาเขาเงี้ยเลยเนาะ
เออ
อืม
อืม ไม่เป็นจังได๋เดี๋ยวนี้คือแหนคักระบุล่ะ
มันแหมแล้วเนาะ ไปมักสดน้ำก็สด
บ่
แล้วเป็นตอนกิน
<laughs> สูบออกนี่มันสิพอตอนเนาะ
เออ จับรู้ว่าจะบรรยายบ้างไหนเลยว่ามื้อนี้
อืม คักอีหลีเนาะ
อืม
คล้ายๆกับประกาศบ่
อากาศ
บ่ ถ้าไปซื้อได้แท้ยังบ่ฮู้ว่าอั่นอิหยังเด้อ
อืม เห็นมันเป็นจะกินก็ลาบเปรี้ยวออกมาเลย
อืม อ่ะ สำหรับมื้ออื่น พี่น้องอยากเฮ็ดอีหยังแบบเก่งๆอีกลองว่ามาเบิ่งคือเก่าเนาะ
นะ
มื้อนี้ฮ้อนหลายครับ ฮ้อนแฮง อ่ะสุดยอดเบิ่งเนาะ
สุดยอดแบบจะบอกใครกันเลยทีเดียวเจ้าเป็น
ขาเป่าอ่ะ
อืม
เอาลองเบิ่งกันหน่อยน้องมา
อู้ตุงไว้ข่อยแหน่
มา สุดยอดอีหลีครับ
อืม